<laughs> ก่อนอื่นต้องหันหน้ามาสวัสดีเพื่อนๆ และ FC ของอาจารย์บิ้ว และก็ตอนนี้ก็คือ FC ช่างดาวอังคาร <laughs> อังคาร อาจารย์เขียวโมดิฟายนะจ๊ะ FC จ๋าวันนี้มาเยี่ยมเยือนถึงบ้านลูกพี่แกบอกว่ามีของใหม่ๆ ไม่ใช่สิ ของเก่า
ของเก่าคือเก่า
ของเก่าจะ modify ให้ใหม่ลูกพี่ช่วยอธิบายหน่อยจะทำยังไงนะ
อ๋อตัวนี้นะครับเป็นแอร์ 25,000 BTU เนี่ยครับลูกเบลเลอร์เลย พอดีคอมเพรสเซอร์มันเสีย แล้วเจ้าของเขาก็ขายชั่งกิโลมา แล้วทีนี้เราเอามาติดบ้านเรา แต่เราจะทำให้มันเป็นเบอร์ 5ประหยัดไฟ เราก็ตัวนี้ครับ เรายกคอม 12,500 ใส่ไปเลย
อ๋อ คือเปลี่ยนคอม
เปลี่ยนคอมลูกเล็กลง แล้วก็ใช้กับห้องที่เล็กลง แต่การ
อ๋อ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคอยร้อน 25,000 เนี่ยแผงระบายความร้อนมันจะใหญ่ เอาลองถ่ายดูนะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูว่าชัดๆหน่อย
แผงระบายความร้อนของ 25,000 เนี่ยมันจะใหญ่ คำว่าระบายความร้อนของแอร์เนี่ย มันก็หมายถึงการระบายความร้อนใช่ไหมครับ
อ้าว
ถ้าเรามีแผงที่มันใหญ่ ๆ มันก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
อ๋อ มันเหมือนกับหม้อน้ำใช่ไหม
ใช่พอมันระบายความร้อนได้ดีขึ้นคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานเบาลง แต่ทีนี้การเบาทำงานเบาลงมันก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและการประหยัดไฟมันจะเกิดขึ้น
มันเหมือนการ torque ของโมเล่รถไหม
ก็ใช่ครับ ก็คล้ายๆมันเหมือนกันคือ
<laughs> มันกระแรงทดใช่ป่ะ
ใช่ตัวนี้เรามีสมมติโอเคเรามีไอ้แผงร้อนตัวใหญ่ปุ๊บแต่เราใส่คอมลูกเล็กเนี่ย มันก็จะเป็นแอร์เบอร์ 5ทันที
อ๋อ แล้วมันไม่มีผลอะไรต่อกันเลย
มันมีผลอยู่เพราะว่ามันจะใส่ห้องได้เล็กลง
อ๋อ
คือจากห้องที่เราเคยใส่ห้อง6x6อะไรอย่างเงี้ย 25,000ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะลดมาเป็นห้องนอน
ใช่
3x2 4x4 อะไรเงี้ยได้
เพราะว่ารัศมีความเย็น
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพการทำความเย็น
อ๋อ
ของมันจะลดลง
ถ้าห้องยิ่งกว้างก็คือความเย็นมันก็ยิ่งระบายเยอะ
ถ้าห้องยิ่งกว้างเราต้องใช้คอมลูกใหญ่ ๆ อย่างนี้ มันถึงจะพอดี
ใช่ นั่นแหละคือผมหมายถึงว่าถ้าห้องเรากว้างปุ๊บมันก็ต้องใช้
ใช่ใช่
ให้เพิ่มนะ
คือเลือกแอร์ให้เหมาะกับห้อง แต่อันนี้ก็คือเราได้ของเก่ามาแต่ห้องของเรามันเล็ก
อ๋อ
เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คอมลูกใหญ่แล้ว เราก็เอาคอมลูกเล็กใส่ลงไปแทน
อ๋อ ก็คือถอดเปลี่ยน modify
ใช่ แต่มันจะมีเทคนิคการเปลี่ยนโปรดติดตามตอนต่อไปว่าทำยังไง
อือหือ <laughs>
ให้คอมเพรสเซอร์ไม่พัง
อืม ก็ต้องถอดหรือ
นะเพราะว่าการ up size การเปลี่ยนไซส์จากใหญ่ลงมาเล็กเนี่ย มันต้องมีเทคนิคนิดหน่อย
เทคนิคนี้ก็ไม่ค่อยมีใครจะบอกด้วยใช่ไหม
ครับช่างเขารู้กัน
อ๋อ ช่างดาวอังคารนี่
ใช่
แต่เจออาจารย์บิ้วไม่ไหวต้องบอก
อยากรู้ชักเช็ดมา ต้องเสียค่าวิชาโค้กคนหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย เสียโค้กคนหนึ่งเดี๋ยวผมให้ลังหนึ่งเลย
เดี๋ยวคอยดูตอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยว่ามันจะฉ่ำชื่นใจสมายบัฟฟาโลไหม
จ้าไอตัวนี้ต้องได้มีส่วนร่วมตลอดดูมัน
นี่